ยินดีต้อนรับสู่ Car Culture Club ช่องที่รวมความหลงใหลในพลังความเร็วและเทคโนโลยียานยนต์ระดับโลก วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสกับกระบะสุดแกร่งที่อยู่คู่คนไทยมานาน 2026 Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดที่กลับมาพร้อมความแข็งแกร่งยิ่งกว่าเดิม ฉลาดล้ำกว่าเดิม และลุยได้ทุกเส้นทางอย่างแท้จริง Isuzu D-Max คือกระบะที่มีชื่อเสียงเรื่องความทนทานและสมรรถนะที่ไว้ใจได้มาตลอดหลายทศวรรษ และในปี 2026 นี้ Isuzu ได้ยกระดับ D-Max ให้เหนือชั้นยิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีอัจฉริยะเพื่อสร้างกระบะที่ไม่ใช่แค่ แกร่ง แต่ยังชาญฉลาด อย่างแท้จริง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก D-Max 2026 มาพร้อมแนวคิดการออกแบบ Robust Elegant หรือความแข็งแกร่งที่หรูหราด้านหน้าดูโดดเด่นด้วยกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ ลวดลายแนวนอนที่ดูทรงพลังไฟหน้า LED Matrix ดีไซน์เฉียบคมเส้นสายของตัวถังถูกออกแบบให้คมชัดขึ้นและดูมีมิติมากกว่าเดิม เพิ่มความกว้างและสมดุลในการขับขี่ เห็นเพียงแอร์วบเดียวก็รู้ทันทีว่า นี่แหละคือกระบะตัวจริงแห่งอนาคต ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการอัปเกรดแบบเต็มขั้น ห้องโดยสารดีไซน์ใหม่ทั้งหมดโทนแผงคอนโซลแนวนอนให้ความรู้สึกกว้างและหรูหรา วัสดุตกแต่งแบบ soft touch และเมทัลลิกช่วยเพิ่มความพรีเมียม หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ มีที่ชาร์จไร้สายพอร์ต USB-C หอลายจุดและไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารเพิ่มความสะดวกและสไตล์ในทุกเส้นทาง เบาะนั่งได้รับการปรับปรุงให้รองรับสรีระได้ดียิ่งขึ้น เหมาะสำหรับการขับขี่ระยะไกลหรือการผจญภัยนอกเมือง ระบบเก็บเสียงภายในห้องโดยสารถูกพัฒนาให้เงียบกว่าเดิม ช่วยเพิ่มความสบายในการขับขี่อย่างเห็นได้ชัด มาดูกันที่ขุมพลังและสมรรถนะ Isuzu ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3.0 ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่ให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้า และแรงบิด 480 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วขึ้นสำหรับคนที่เน้นความประหยัดยังมีเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรรุ่นใหม่ให้เลือกซึ่งได้รับการปรับเทคโนโลยีหัวฉีดและเทอร์โบให้ทำงานได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ระบบช่วงล่างของ D-Max 2026 ถูกปรับเซตใหม่หมดโดยใช้โช้คอัพแบบ monotube และคอยล์สปริงที่ช่วยซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีขึ้น พร้อมระบบ Terrain Mode ที่ให้ผู้ขับเลือกโหมดการขับขี่ได้ทั้งทราย โคลนหรือหินเพียงแค่หมุนปุ่มเดียว ในด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัยรุ่นนี้ก็จัดเต็ม มาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Isuzu Smart Safety Suite ที่รวมระบบ Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist Blind Spot Monitoring Rear Cross Traffic Alert และระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉินกล้องรอบคันแบบ 360 องศาช่วยให้การจอดและขับขี่ออฟโรดปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเชื่อมต่อ Isuzu Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถติดตามตำแหน่งหรือสตาร์ทรถจากสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย จากภายนอกถึงภายในทุกอย่างของ 2026 Isuzu D-Max ถูกออกแบบมาอย่างมั่นใจแข็งแกร่งและล้ำสมัยยิ่งกว่าเดิม นี่คือกระบะที่ไม่เพียงแต่ทำงานได้ แต่ยังตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าคุณจะใช้ขนของวิ่งทางไกลหรือออกลุยป่า D-Max รุ่นใหม่นี้พร้อมตอบสนองได้ทุกภารกิจด้วยพลัง ความทนทานและความสบายระดับพรีเมียม แล้วคุณล่ะคิดว่า D-Max 2026 รุ่นใหม่นี้คือกระบะในฝันของคุณหรือไม่ คอมเมนต์บอกเราได้เลยด้านล่าง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Car Culture Club เพื่อรับชมรีวิวรถใหม่จากทั่วโลก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขับขี่ปลอดภัยและอย่าหยุดหลงใหลในความแรงของรถยนต์